สวัสดีครับ PPTV HD ช่อง 36 นำคุณผู้ชมมาที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ชมเกมฟุตบอลนัดสำคัญที่จะเปิดฉากฤดูกาลใหม่ของฟุตบอลไทยครับ DAIKIN THAILAND CHAMPIONS CUP นะครับ การเจอกันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในส่วนของ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฐานะ 3 แชมป์ครับที่เป็นแชมป์จากฤดูกาลที่แล้วนะครับ เจอกับทรูแบงคอกที่เป็นทีมอันดับ 2 นะครับ
เกมกำลังจะเริ่มอย่างเป็นทางการเดี๋ยวมาลุ้นนะครับ 90 นาทีจบแบบไหน บุรศิลป์กุตพงษ์ให้สัญญาณเริ่ม battle ครับ ฟุตบอล DAIKIN THAILAND CHAMPIONS CUP นี้ทางมามูต้องเปลี่ยนครับ ข้ามขึ้นมารุ่งรัฐมีตัวอ้อมหลังตัดหนีได้2ครับรุ่งรัฐหาจังหวะเข้าซ้ายลองปั่นไซโค้งโอ้โหตรงนี้เกือบไปแล้วจะปัดทิ้งได้ครับ
โอ้โหนี่เซฟครั้งแรกแล้วเซฟยากเหลือเกินครับตรงนี้ โอ้โหเลี้ยงเลาะมาเรื่อยครับ เข้าอีซ้ายที่ตัวเองถนัดอยู่แล้วนะครับเนี่ยหาช่องแล้วโอ้โหแตะพื้นตรงนี้เนี่ยมีช่องดูอีกทีครับ ศิวรักษ์ยังยอดเยี่ยมครับ ยัง
บอลทุ่มของนฤบดินทร์ครับเล็งไกลแน่แล้วครับเป้าหมายคือดูบูย่าบอลตกใส่หัวพอดีครับเช็ดมาแต่ยังเก็บทศวรรษต่อมาปกเก้า จะเจอรุมตัดเอาแล้วครับมาตรงกลางรุ่งรัฐทิมช่องนี้ของมอต้าตีเข้าไปเอา 1-0 ครับตรงนี้โอบียูขึ้นนำไปแล้วครับ
โอ้โห8 นาทีแรกครับโอ้โหกลายเป็นเซอร์ไพรส์เลยครับแบงคอกออกนำ1-0โอ้จังหวะจ่ายของรุ่งรัฐธีรพัฒน์แบบสวยงามสุดๆเลยครับนะครับเดี๋ยวดูกันตรงนี้ นี่ครับตามชิ่งมาแล้วดูครับดูให้ ไม่ล้ำนะครับเยอะเลยครับตรงนี้โอ้โหแล้วให้น้ำหนักทิศทางโอ้ดีแบบสุดๆเลยครับรุ่งรัฐ1-0แล้วครับดูครับนี่ครับปั่นใช้ ติดสายก้อยครับโอ้โหแล้วยิง หนีทางศิวรักษ์ครับเนี่ยจิ้มเลือกทางเข้าไป 1-0 ครับโอ้ ลูกการที่แล้วนี่ในเกมที่เอาชนะ 4-3 วิลเลียมโมต้านี่ซัดแฮตทริกนะครับในการเจอกับบุรีรัมย์ กลายเป็นว่าเจอบุรีรัมย์ของชอบซะแล้วครับ
ทุ่มมาศศลักษณ์จะพลิกยังมีวีรพัฒน์ตามตื้ออยู่ หยอดไปเสาไกลบอลแรกดีครับลามิวเชียเยฟโยกเข้าขวาหาจังหวะแต่งจะยิงแล้วซัดลูกนี้สุดท้ายเราไปตรงตัวของปฏิวัติครับ
สเต็ปนี่ใช้ได้เลยนะครับ
ดูเรื่องของสภาพร่างกายแต่ว่าทักษะดีเลยแหละครับ
ครับ ดูครับ เนี่ยแตะแล้วหาช่องเจอยิงยัด
พยายามเล่นคือเปิดเป็นอินสวิงครับโค้งเข้าหาประตูทั้งสองมุมเลยนะครับ ยัดเข้ามาต้องปัดทิ้งเลยครับเอาละครับชัดเจนว่าน่าจะซ้อมมานะครับ
ครับ นี่นะครับโอ้พอเข้าซ้ายแล้วของธีราทรเปิดกดดันผู้รักษาประตูไปด้วยนะครับ คือ ต้อง
ครับบรรดาทีมในไทยลีกที่เป็นทีมใหญ่นะครับ
ทั้ง
ต้องเจาะเวลาเจอเกมรับแบบนี้เอาละครับจะแซงได้ไหมนฤบดินทร์ถึงเส้นหลังหักย้อน cut back แล้วเขาสิจริงโอ้โหติดครับเคลียร์ทีนึงทศวรรษแล้วเคลียร์กลับมาจะเล่นเกมรุกต่อเลยนะครับแบงคอกดีต่อโอ้โหทางรุ่งรัฐกะให้คลาสสิกแต่ว่ามันไม่ได้ครับ
ออกไปแต่ย้อนดูตรงนี้หน่อยครับนฤบดินทร์ยอดเยี่ยมมากๆหักมาตรงนี้เนี่ยคาวสิทธิ์แล้วดูครับกระโดดบล็อก โอ้โหบล็อกทั้งตัวเลยสุพรรณยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เอาละครับลองสร้างเกมจากแดนหลังดูบ้างค่อยๆแกะขึ้นมาครับแบงคอกให้ตรงนี้น้ำหนักทศวรรษแรงครับแล้วธิติพันธ์ไปฟาวโดนเหลืองครับ
ครับ
หนักไปหลายรอบแล้วนะครับ โดนถือว่า โดนสวนนี่อันตรายกว่าครับ ให้มาตัดเข้าในสวยนะครับนฤบดินทร์ใกล้ๆศศลักษณ์อ้าวล็อกสวยดึงได้2เลยศศลักษณ์เข้าซ้ายลองไหมครับศศลักษณ์ตรงนี้เจอสไลด์มาผู้ตัดสินให้ฟรีคิกครับ
ต้องตัดสินใจ ตัดฟาวล์ทีนะครับเวตันแล้วก็ไปใบเหลืองอีกคนนะครับฝั่งของทางแบงคอก ทำได้สวยครับเสือลักแหวกมาหนึ่งแล้วเนี่ยครับเลี้ยงเปิดกินพื้นที่มาเนี่ย คือถ้ายิงไม่ได้ก็เรียกฟาวล์ได้แล้วจริงๆทางซ้ายก็มีเปิดทางด้วยนะครับนี่รวบเลยครับ เอเวตัน ก็ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับ ถ้าให้ปล่อยไปได้ศศลักษณ์มีโอกาสทั้งจะเลือกยิงหรือว่า
จากจุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมได้นะครับ ฤดูกาลที่แล้วบุรีรัมย์ก็ได้ประตูจากลูกตั้งเตะฟรีคิกเยอะเหมือนกันแล้วปั่นตรงนี้ของทางธีราทร ยังฉลับกำแพงของแบงคอกนะครับออกหลังไปเตะมุมอีกทีหนึ่ง
น่าจะไปติดหัวศีรษะของ เอเวอร์ตันตรงนี้นะครับ
นี่บอลจะโค้งออกนอกประตูนะครับแต่ยังเล็งเสาไกลเลยมาเอามีเก็บโตครับขวาตั้งบอลแล้วลองซัดของทางนฤบดินทร์ยังติดอีกทีจังหวะ2ครับเล็งขวาอัดลูกนี้ของพิงค์ดอนโอ้โหยังปลายมือครับ
ยอดเยี่ยมเหมือนกันครับโอ้โหปฏิวัติตรงนี้ พีระดลเหมือนจะเสียจังหวะแรกนะครับดูตรงนี้ก่อนครับนฤบดินทร์จับแล้วก็ยิงอัดมาเนี่ยบอลทะลักเก็บได้เนี่ยแต่หาช่องเจอด้วยครับโอ้โหมีฉลับครับ
อีกทีครับซ้ายของธีรทรเปิดเข้ามายังมงได้แล้วพร2อัดตรงนี้ของทางนฤบดินทร์ก็เหินข้ามคานครับ
โอ้มาเป็นชุดจริงๆครับตรงนี้ฝั่งของทางบุรีรัมย์ครับ จบแหวกเข้ามาแต่สุดท้ายก็ยังเห็นข้ามคานออกไปนะครับ โอ้วางเท้าจริงๆเกือบสวยแล้วเนี่ยต่ำอีกหน่อย โอ้น่าจะไม่ทันเหมือนกันนะครับปฏิวัติ
เข้าทางโบต้าโอ้โหตรงนี้สวนมา4-3ครับทีมออกขวามามามุดเก็บมามุด หาจังหวะเข้าซ้ายแล้วอัดลูกเดียวโอ้โหบอลไม่ติดไซด์ครับ
โอ้โหนี่ counter attack มาได้อย่างน่ากลัวเลยครับแบงคอกวิ่งทำทางมามุดเลือกที่จะเก็บเองตรงนี้นะครับลุงรัฐเนี่ยวิ่ง จะฉีกหนีตัวประกบให้เดี๋ยวเปิดช่องแล้ว ยิงตรงนี้ยิงไม่ดีเองนะครับมามุด
ให้มา เอาละครับเกมสวนกลับมาอีกแล้วรุ่งรัตน์ต่อมาที่มามูดจีเข้ามาแล้วใส่เลยครับเข้าซ้ายพอดี
มีพื้นที่ให้เกมลุกจบทุกดอกเลยครับเนี่ยครับ ดูครับต้องดวล1-1เนี่ยยังไงก็เหนื่อยครับกองหลัง
มาครับนิติพงศ์พักมายังมีเพียดลตามสุดแล้วครับสกัดออกข้างไปแล้วเป็น action สุดท้ายนะครับของครึ่งแรก
เป็นครึ่งแรกที่ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ ออกนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ด1-0นะครับประตูของวิลเลนมอต้าในนาทีที่8นะครับไทยลีกครับ
มาโดยค่าเหนื่อยราคาแพงก็ถูกคาดหวังไม่ธรรมดานะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการปรับตัว เดี๋ยวดูครับครึ่งหลัง แกนผู้เล่นชุดเดิมๆนะครับทำให้ดูเกมไหลลื่นมากกว่าออกมาทางขวานิติพงษ์เสรานนท์บอลตกใส่หน้าพอดีล็อกหลบเอาหลุดได้เลยครับแล้วเลือกผ่านเข้ามาตรงนี้ช้าลง 2-0 โอ้ทำไปสวยเลยครับแบงคอกหนีแล้วจากมามูดครับ
โอ้โหเริ่มต้นจากนิติพงศ์ก่อนที่จะมาจบที่มามุดเป็น 2-0 โอ้โหนี่ต้องดูกันตรงนี้นะครับ ไม่ล้ำนะครับโอ้โหเปิดมาดูนิติพงศ์ครับในการพาหนี นี่เลยครับแต่โอ้โหเสียหลักไปเลยครับ โอ้โหยอดเยี่ยมจริงแล้ว นอกจากจะเอาตรงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วจังหวะเปิดครับโอ้โหหัวทิ่มหัวตามไปเลย นี่เปิดมาเสาไกลมามุดจังหวะพอดี ไปซะทุกอย่างด้วยครับดูเปิด นี่ครับหนีตัวประกบหนีกองหลังมาเข้าทางมามุดโอ้โหสวยงามจริงครับ2-0ลูกนี้ของทางแบงคอก
โอ้แล้วก็โดดแปะบอลตรงนี้วัดใจเหมือนกันนะครับ มาช่วยในการรับบอลแต่ว่ามันก็เล่นแค่ด้านข้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนซ้ายที่ขวาที่แต่ข้ามมาตรงนี้สวยเหมือนกันครับพีระดลท้าโดนตัวตัดเข้าในแล้วอัดลูกนี้ก็ตรงตัวของปฏิวัติครับ
พยายามจะเลี้ยงเปิดองศาในการยิงนะครับแต่นี่ครับบอลมันตรงตัวทาง
เอาละครับแล้วพยายามจะย้ำตรงที่ขึ้นลอยมานี่แหละครับ พอแบ็คขึ้นไปสูงนี่ แบงคอกโจมตีตรงนี้เลยรุ่งรัตน์ให้ช่องนี้มาพุ่งเข้าหาของธิติพัฒน์ยกตรงนี้โอ้โหยังติดเซฟครับโอ้โหลูกที่3เกือบมาแต่ยังติดเซฟของศิวรักษ์ครับ ตัวเติมจะมีมาเพิ่มไหมครับเชียเยฟมองอยู่เชดาเยฟหาจังหวะสับตรงนี้โยกมาให้แล้วเขาสิทธิ์อัดเข้ามาโอ้โห ไม่ตรงตัวของนักปฏิวัติอีกแล้วครับ
ครับ ก็เหมือนจะไม่โดนอะไรนะครับดูตรงนี้ยิงกดเลียดพื้นมาเลยครับยังไปตรงตัวปฏิวัตินะครับ ไม่มีพลาดนะครับ
ไปติดทางธีรทรเอาอะไรครับตั้งมาให้กับเขาสิทธิ์ยัดเข้ากลางมาพีระดลล้อพีระดลล้อจี้ลองใส่ดูมีฉลับครับตรงนี้
ก็ยังตาม ปิดจังหวะยิงดูจังหวะที่ อาจจะคายบอลมาไม่ดีเลยครับของทศวรรษแล้วเพียดล นี่ครับเลี้ยงจี้เข้ามาเลย พน้องส่งนะครับที่วิ่งเข้ามาปิดมุมตรงนี้ก็ไปโดนเขาเป็นเตะมุมครับ
ออกซ้ายไปเลยครับรามิลเชดาเยฟ ลุยเข้ามามีคนบังอยู่คือนิติพงษ์เลือกปั่นมาก็ยังทุบทิ้งไปได้ครับ ปฏิวัติคำหมายบอลสอง
ดูโอกาสก่อนหน้านี้นะครับ เลี้ยงมาเนี่ย มีแต่ถอยหลังก็เลยยิงเอาซะเลย
ลุ้นจังหวะนี้กันครับ เปลี่ยนจุดให้เป็นสุพรลองยิงไกลตรงนี้ดูก็ บอลออกจากเท้าก็พอได้เสียวแต่ว่าค่อยๆออกข้างไปครับ
ครับ
นะครับบอกไว้ก่อนให้แฟนติดตามต่อเนื่องแต่ตรงนี้
ระยะ
เกมครบแล้วนะครับ4นาทีของการทดเวลาแล้วก็ จบเกมด้วยชัยชนะของแบงค็อกยูไนเต็ดครับ
กับเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป2-0นะครับจากวิลเลียมโมต้าแล้วก็มามุดอีกนะครับ